สวัสดีค่ะ วันเดือนค่ะ วัน260ค่ะ วันนี้วันเดือนจะมาถอนมันฝรั่งนะคะ ไว้กินตอนหน้าหนาวค่ะ นี่ดู เดี๋ยวจะถอนแล้วนะคะ นี่ นี่ค่ะ เราจะขุดอีกเจอไหมนี่เจอแล้วเจอแล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะเราใส่ในถัง บายบาย นี่ค่ะมัน เราถอนไว้กินตอนหน้าหนาวนะคะ เราปลูกไม่เยอะนะคะพี่ๆเราปลูกน้อยเดียวค่ะ ไว้กินตอนหน้าหนาว เพราะว่าประเทศนอร์เวย์นี่ปลูกผักก็ยากนะคะ ถ้าไม่ซื้อดินมาปลูกมันก็ยาก มันไม่เหมือนเมืองไทยนะคะ <laughs> มีผักให้กินทุกอย่าง อยู่นี่อะไรปลูกได้ก็ปลูกนะคะ อะไร ที่ถนอมได้ก็ถนอมนะคะ ประหยัดได้ก็ประหยัดนะคะ เงินมันหายากนะคะ มันไม่เหมือนเมืองไทยอะกินทิ้งกินขว้าง <laughs> กล้วยไม่อยากกินก็กินครึ่งลูกก็ปาทิ้งได้นะ อันนี้ปาทิ้งไม่ได้นะ ยุคนี้สมัยนี้อะไรต้องประหยัดค่ะ อะไรก็เป็นเงินหมดค่ะ ของก็แพง100ก็เหมือนเงิน10 บาทอะ อยู่ได้ไม่นานนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะถอนอันนี้อีกนะคะ ฮึบ <laughs> มีป่ะ แห่ เอาไว้กินตอนหน้าหนาวนะคะ เสียดายมันไปซื้อเขาก็แพงอยู่นะ อุตส่าห์เอาเม็ดมันมาปลูก <laughs> นี่ค่ะ เก็บมันก่อน นี่ หามัน หามัน หาลูกมันเนี่ย นี่ใส่วะ <laughs> นี่ เอาอันนี้คุยเอา เอาดินคุยเอา บ้านหนูชอบปลูกถั่วดินนะคะ ถั่วดินเยอะเลยบ้านหนูน่ะ ปลูก เดี๋ยว หามันก่อนเนาะ ถ้าลูกมันน้อยอะปลูกในกระถางอะแต่ถ้าปลูกในดินทั่วไปมันอาจจะลูกใหญ่อะคละกันไป หนู เวลาหนูหิวของหวานเนี่ยหนูจะเอามันฝรั่งต้มนะคะ ไป ปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็ใส่น้ำกะทิกล่องอ่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลใส่เกลือไป กินเหมือนมันต้มเลย มันกะทิต้มเลย <laughs> กินแทนกล้วยบวชชีไงถั่วต้ม ร้านไทยก็มีนะคะ ถั่วลิสงอ่ะ แต่ว่าต้องเอามาล้างหน่อยหลายน้ำหน่อยมันดำ อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดนะคะ เศรษฐกิจพอเพียง <laughs> ประเทศนอร์เวย์ฟินแลนด์ก็กินอย่างเงี้ย สวีเดนก็กินนะคะ มัน หมดแล้วมั้งหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน ปลูกทิ้งไว้ค่ะมัวแต่ไปทำงานก็ไม่ได้ดูช่วงนี้เดือนกันยาแล้ว เดี๋ยว หิมะมันก็จะลงแล้วค่ะ นี่ เจอแล้ว เจอแล้ว นี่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  <laughs> กินแทนข้าวอ่ะ บ้านเราปลูกข้าวใช่ไหม บ้านเขาปลูกมัน กินมันแทนข้าว นี่หนูเจอแล้ว นี่ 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 เจอแล้ว เดี๋ยวหาอีก หาอีกก่อน เออ ได้แต่ตัวน้อยๆ <laughs> เท่ากำปั้นมือไม่มี <laughs> มีแต่ใหญ่ใหญ่สุดเท่าหัวนิ้วโป้ แต่ก็ อร่อยอยู่นะ มัน ออก เค็มๆมันๆหวานๆ ปะเอาแค่นี้แหละ ได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้แหละ ดู นู่นไปถึงนู่นนะ อันนี้ดอกไม้นะดอกไม้ ดอกไม้สวยๆ ได้ประมาณนี้ครึ่งกระป๋อง เอาไว้กินหน้าหนาว <laughs>